มีการวิพากษ์วิจารณ์บนสังคมออนไลน์ซึ่งบางทีเราทันได้ดูบ้างไม่ทันได้ดูบ้างเรื่องลักษณะอย่างนี้ก็เลยอยากจะขออนุญาตโอกาสนี้ชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนและทุกคน และพร้อมตอบคำถามทุกคน ข้อที่หนึ่งดิฉันขอปฏิเสธนะคะ ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการส่งออกหน้ากากอนามัย หรือกิจการใดๆของผู้ประกอบการด้านหน้ากากอนามัยไม่ว่าจะเป็นบริษัทผู้ประกอบการห้างร้านคนค้าคนขายแม้กระทั่งโรงงานหน้ากากอนามัยทั้งสิ้น ข้อที่สอง ดิฉันขอปฏิเสธนะคะดิฉันไม่เคยรู้จักไม่มีความสัมพันธ์ไม่ได้ผูกพันไม่ได้ใกล้ชิดไม่ได้เป็นมิตร กับผู้ใดที่เกี่ยวข้องกับกิจการหน้ากากอนามัย ของบริษัทใดๆเลย ข้อที่สามในการทำหน้าที่ขออนุญาตตามระเบียบราชการนั้นนะคะ สื่อมวลชนที่กระทรวงพาณิชย์ก็ดีหรือหลายๆท่านก็ดีก็คงจะรู้อยู่แล้วว่า เขามีคณะกรรมการที่มาจากกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการแล้วมีอนุกรรมการซึ่งเป็นตัวแทนจากองค์การอาหารและยาหรืออย.องค์การเภสัชและก็องค์กรมการค้าภายในแล้วก็ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเป็นองค์คณะ เพราะฉะนั้นยากที่ฝ่าย การเมืองหรือข้าราชการการเมืองนะคะจะไปแทรกแซงหรือว่าไปสั่งการหรือมีส่วน อย่างที่มีความพยายามยัดเยียดข้อกล่าวหาให้กับ ฝ่ายการเมืองนะคะ และที่สำคัญที่สุดยังไงก็ตามนะคะ ขออนุญาตกราบเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกๆคนว่า คือในเรื่องของการตรวจสอบ ในภาคประชาชนก็ดีในภาคพนักงานสอบสวนชั้นไหนก็ดีจนกระทั่งถึงกระบวนการยุติธรรมทุกกระบวนการและไม่ว่าจะมีการตั้งคณะทำงานคณะกรรมการใดๆขึ้นมาในสังคมไทยนี้นะคะดิฉันยินดีให้ความร่วมมือในการตรวจสอบและให้ความร่วมมือกับภาคประชาชนด้วยแม้แต่กรณีของคุณอัจฉริยะ ในการที่จะตรวจสอบนะคะและขอให้เดินหน้าตรวจสอบทั้งมัลลิกาและทุกคน อย่าได้หยุด ขอให้นำพยานหลักฐานรวบรวมให้ชัดเจนแล้วนำไปให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วนำไปให้กับองค์กรตรวจสอบทุกๆองค์กร นะคะ อย่าได้หยุด กรณีนี้ดิฉันขออนุญาตกราบเรียนว่า หลักฐานข้อมูลถ้าหากไม่ชัดเจน มันอันตรายมาก และมันเสียหายมาก กับการใช้คำพูดเพียงแค่สองสามคำ ทำร้ายคนที่ทำงาน ทำลายคนบริสุทธิ์ สร้างความเสียหายให้กับคนที่ตั้งอกตั้งใจทำงาน ไม่ว่าจะเป็นดิฉันหรือเป็นใครก็ตาม นะคะ และดิฉันเองเนี่ยนะคะ อยากจะกราบเรียนทุกๆท่านรวมทั้งคุณอัจฉริยะด้วยว่า กระบวนการที่เรา ตรวจสอบผู้ใดก็ตามถ้าหากปราศจากซึ่งพยานหลักฐานข้อมูลที่ครบถ้วน คุณจะไปหาความเป็นธรรม ให้กับประชาชนได้ยังไง เพียงแค่ต้นกระบวนการที่คุณตรวจสอบ มันก็ไม่เป็นธรรมแล้ว เพราะฉะนั้น ดิฉันเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้ อยากให้ทุกคนไม่ใช่เพียงแค่คุณอัจฉริยะ หากมีข้อมูลกรุณารวบรวม หลักฐานข้อมูลเหล่านั้นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมกระบวนการสอบสวนไม่ว่าจะเป็นที่ใด ดิฉันมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของตนเอง ดิฉันขออนุญาตนะคะว่าการตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นการกักตุนสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการขายเกินราคา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำการที่ผิดกฎหมายที่ใดก็ตาม อยากให้คุณอัจฉริยะ และทุกๆคน ทำการตรวจสอบอย่างเท่าเทียมกัน อย่างเช่นกรณีที่มีหลักฐานคลิปวิดีโอ นายบอยนายนุ่นนายนี่ มีการกักตุนสินค้ามีการจับกุม มีหลักฐานมีพยาน ทั้งประเทศ สิ่งเหล่านี้ก็อยากฝาก คุณอัจฉริยะ และฝ่ายตรวจสอบทั้งหมด ได้ติดตามอย่างใกล้ชิด อย่างกระพริบตา สำหรับดิฉันเอง มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข ไม่รับผิดชอบซึ่งการที่จะกล่าวหาใคร มันต้องมี หลักฐานข้อมูล การให้ร้ายคนคุณเชื่อไหมคะว่ามันทำให้คนดีๆจำนวนมากค่ะไม่อยากทำงานการเมือง มันทำให้คนที่มีความตั้งใจดีจำนวนมากๆอะค่ะเขาหมดกำลังใจ แล้วที่สำคัญที่สุดมันบาปมากๆเลยกับการที่ไปให้ร้ายป้ายสีโดยที่เขาไม่มีความผิด
ดูเหมือนว่าคุณมัลลิกาเนี่ยเชื่อว่าเขาพยายามที่จะ discredit
ดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะไม่ทราบจริงๆค่ะ
และอ่า ฮะ ฮะคุณอัจฉริยะเองไม่ใช่นักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หวังผลทางการเมืองแต่ว่าคุณ
ลองไปค้นประวัติดีๆนะคะ
ครับ
ไม่ทราบจริงๆ
คุณมัลลิกาเชื่อว่าอาจจะมีคนที่อยู่เบื้องหลังคุณอัจฉริยะด้วยหรือเปล่าครับ
ไอ้เรื่องเบื้องหลังอะไรพวกนี้ดิฉันก็ไม่ทราบจริงๆค่ะดิฉันไม่รู้เจตนาเขาจึงไม่รู้เจตนาว่าใครมีเบื้องหลังหรือไม่ ค่ะ โอเคนะคะ
เมื่อวานคุณอัจฉริยะมาที่กระทรวงพาณิชย์ไม่ทราบว่าเอ่อได้มา
ก็ไม่ทราบไม่ทราบเหมือนกันค่ะก็ไหนว่ามีข้อมูลครบแล้ว
คุยหรือว่า
ค่ะไม่ทราบ
วันนี้วันนี้คุณอัจฉริยะเองก็เลื่อนเวลาในการที่จะเข้าไปแจ้งความคุณมัลลิกาครับมันมันสะท้อนถึงอะไรได้บ้างครับ
แจ้งความอะไรดิฉันนะคะ ดิฉันมีความผิดอะไรต้องไปแจ้งความอะคะ เข้าใจผิดหรือเปล่าคะ ดิฉันไม่ได้มีความ อคติใดๆกับคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นคุณอัจฉริยะหรือใครนะคะ ดิฉันไม่รู้จักเขานะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็ยินดีไม่ว่าจะเป็นคุณอัจฉริยะหรือใครนะคะในการที่เขาจะทำงานในการตรวจสอบนู่นนี่นั่นแค่ฝากนิดเดียว ว่า ต้องมีข้อมูลหลักฐานพร้อมแล้วก็พูด นะคะไม่ใช่การให้ร้ายป้ายสีแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ ก็ ลองเซิร์ชประวัติดูดีๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มีใครถามอะไรไหมคะ?